Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. ก็ยังไม่ใช่แฟน อยากเป็นได้แค่ friend เมื่อไรจะได้เป็นเป็นแฟนของเธอ ขอบคุณนะที่ชอบเป็นห่วงจะไปไหนไอ้ฉันก็ห่วง แต่ว่าบางครั้งก็มีแอบห่วงแอบแปลกในเธอ บอกว่าฉันเป็นเพื่อนพิเศษแต่วันนี้อยากขออัปเกรดพอเป็นไปได้ไหมเธอ เบลอมากจะเป็นผู้ฉันชอบเธอมากรู้ไหมว่าตอนนี้มันทำตัวยาก ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกัน สถานะยังเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลย มันคือความรักหรือว่าความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอแต่เธอคนเดียวทั้งใจ แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ จากเพื่อนเป็นแฟนเลยป่ะ
นี่เรานะโคตรสนิทมันมากไปนิดหรือกำลังดิ จะถามให้ชัดๆไปหรือไว้ติดตามตอนต่อไปเดีย
ก็ความรักมันไม่ต้องใช้ความคิดและบางครั้งก็เป็นเพราะความใกล้ชิดไม่ใช่ความรักแต่เป็นความรักเธอให้เป็นที่รักแค่แค่บอกกันสักนิด Yeah เบลอมากคงจะเป็นเพราะว่าฉันชอบเธอมากรู้บ้างไหมว่าตอนนี้มันทำตัวยาก
ก็ไม่รู้เราเป็นอะไรกัน
สถานะยังเบลอเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลยชัดมากครับมันคือความรักหรือว่าความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอเบลอแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ แค่เธอยอมรับแค่เธอยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ friend เมื่อไรจะได้เป็นเป็นแฟนของเธอ ช่วยกันดังๆมา สถานะยังเบลอแต่ภาพเธอมันชัดเลยชัดมากครับมันคือความรักหรือว่าความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ จากเพื่อนเป็นแฟนได้ป่ะ โอ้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  โอ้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  แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ จากเพื่อนเป็นแฟนเลยป่ะ